สวัสดีค่ะอยู่กับสมร
3 2
ชาแนลมาถึงแล้วนะคะ กุ้งสดก็มาแล้วอ้าวทำไมเอากุ้งสดมาไว้แบบนั้นล่ะลูก
นับค่ะจะได้แบ่งกันถูก
1 2
อ๋อมีกี่ตัวลูกนับหรือยัง
มี 8ตัว
มีเมนูอะไรกินนะโอ้โห
แล้วคนมีกี่คน มีกี่คนคะ
มี6คน
ตำกุ้งสด
อ๋อมี6 คนไม่ใช่หนูนับใหม่นับใหม่
อ๋อ
1 2 3 4 5 6
แล้วยายสมอนกับลุงเสือไม่กินเหรอ
กินสิ
ลุงเสือไม่กินกุ้ง
ก็มี6 อ๋อ มี 5
อ๋อลุงเสือ
ลุงเสือจะกินแค่น้ำส้มตำคลุกขนมจีน
ทำไมไม่กินกุ้งล่ะ
ลุงเสือท้องไม่ค่อยดีไม่กล้ากินกุ้งสด
อ๋อ เขากินแต่กุ้งสุก
แล้วแบ่งกันคนละเท่าไหร่
มีขนมจีน
มีกี่ตัวตอนนี้กำลังจะนับกุ้งเพื่อแบ่งกันนะฮะจะได้แบ่งหารกันลงตัวนะครับผม
ก็ อ๋อเขานับเรียบร้อยแล้วน้องนาเดียนับกุ้งแล้วนะคะ FC ได้ 8 ตัว100
เป็นคนแก่
บาทนะคะ
8ตัว
น้องตองไม่ต้องกินกุ้งสดก็ได้น้องตองยังเด็กอยู่
น้องตองอยากกิน
พ่อหนูอายุเท่าพี่พลอยเลยนะ
อ้าวเหรอ
โอ้ อายุเขาเท่ากันเขาเป็น
พี่หนูด้วย
อ้าวถ้างั้นก็ต้องกินด้วยกันได้สิ
พี่ด้วย กินด้วยกันได้
อ๋อโตแล้วทางนั้นโตแล้วแล้วพี่นิกก็ต้องกินด้วยไหมพี่นิกอ่ะ
ขยับไปตรงนี้ลูก
แล้วแบ่งกันคนละเท่าไหร่
น้องขยับไปตรงนี้จะได้
มีกี่ตัวฮะ
มี
1 2 3
8 ตัว
เอาไหม
4 5 8
โอเคขอบคุณครับ
เอาไปทานเลย
ตัวก็นี่ไง4คนคนละ2พอดี
ยายสมอนล่ะ
ยายสมอนไม่กินพี่เสือก็ไม่กิน
ยายสมอนจะกินอยู่ พี่เสือก็พูดมั่ว
ยายสมอนกินด้วยเหรออายุเยอะแล้วไม่ต้องกิน
กิน
ให้เด็กๆกิน
มีน้ำล้างมือไหมคะ
น้ำล้างมืออยู่ตรงนู้น
น้ำล้างมือไม่มีลูก
พี่เสือจะกินน้ำ
พี่เสืออู้สวยจัง
สวยเหรอพี่เสือซื้อมา20 บาท
หนูเดินไปแป๊บเดียวหนูเอาใส่ขวดมาด้วยเอา
ฮะ
บาทละ 20 บาทเอง
ลูกเอา ไป
เอาว่าทำไมเขาถ่ายวีโทมันแตก
ไปกรอกมาแป๊บเดียว
ไม่เป็นไรค่ะหนูไม่ล้าง
พี่เสือไม่กินกุ้งพี่เสือจะกินแค่น้ำส้มตำคลุกขนมจีน
มีแล้วบอกกินช้อนก็ได้ลูกกินช้อน กินช้อนเอาลูกกินช้อนเอา
นี่แค่นี้แหละพี่เสือกินเยอะไม่ได้เดี๋ยวปวดท้อง
เอาพี่เสือทอง
ยายสมอนกินกุ้งไหมคะ
กินไปเลยลูกกินเลย
โอเคแบ่งกันคนละซอง
กินไป
ยายสมอแกกินมา66 ปีแล้ว
ฮะ
โอ้โห
เอายังไงอ่ะ
ไหนคำขนาดไหนลูกหันหน้ามาหน่อย ว้ายแสบบ่
เอาออกให้หนูหน่อย
ไหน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 ต้อง อู้หู
น้องตองกินกุ้งสด
ต้องช็อตเด็ดช็อตเด็ดเอ้าอ้ำ
ใช้ช้อนค่ะ
อู้
อ้าว ถูกใจน้องพลอยเขาอยากกินมาก
พี่นิกจะกินกุ้งสดด้วยหรือเปล่าเนา
อ้ำ
เบิ้งครับพี่น้องเขาจะมากินกุ้งสดนะครับพี่น้อง
ะ ไหน พี่น้อง
อย่าบอกใครพี่น้อง
คำไง ได้2 โตเรียบร้อยแล้วเขานับโตน้ำเด้อพี่น้องผู้ใดกินเกินก็บ่ได้ได้นั่นเขานับโตแล้ว
ไหนไหนไหนอ่ะน้องตอง
โอ้โหน้องตอง
อย่าเผลอกินหางเข้าไปนะ
โอ้โหอย่ากินห่างกันไปนะลูก แซ่บหลายเด้
เดี๋ยวพี่เสือก็จะไปนั่งกินแล้วนะทุกคน
อยายสมรจะบอกอะไรนะพี่เสือ น้องตองนะน้องโอ้ยน้องพลอยนะคะเป็นคนบอกไปซื้อร้านนี้เขาบอกว่าเขามาบ่อยกับพี่อนุวัฒน์กับพี่ละวัน น้องตองเป็นคนพายายไปซื้อ
ส้มตำกุ้งสดนี่เหรอ
ใช่ค่ะเขาเป็นคนพายายไปซื้อ
อ๋อ น้องพลอยรู้จักร้านนี้ด้วยเหรอ
ใช่เขารู้จักเขาไปกินบ่อย
หนูกับน้องตองพากันไปกับเขาลุงอนุวัฒน์
อืมเคยไปกับลุงอนุวัฒน์แล้ว
เราเยอะมากอีแน่หุยคนอื่นเขาก็จะกินน้ำได้
เขาเป็นคนบอกยายก็เลยพาไปซื้อ
โตให้แล้วถึงจะมา
เผ็ดไหม กินน้ำกินน้ำปั่นกินน้ำปั่น นี่กินน้ำปั่นจะได้หาย
น้ำไผ่นั่น
ของเขา
น้ำโตเอ้ยน้ำพลอย
ก็มันมีคนละสาม
น้ำปูน้ำปู
คนละแก้วของใครแก้วใครมั่ง
เออ
กินได้กินด้วยกันได้
กินด้วยกันได้ก็มีคนละแก้วกับแก้วสามคนก็สามแก้ว
อืม อร่อย
ไหนยายชิมสิ ข้าวห้องกับมีเด้อเอาข้าวบอเราลูก
ส้มตำร้านนี้อร่อย
ร้อยหนึ่ง
ทีนี้รอแป๊บหนึ่งนะ
มีกุ้ง 8 ตัว
เดี๋ยวเอา
น้องก็กินไปคนละ 2 ตัวจะได้ไม่เสียเปรียบกันยายเลยเสียสละให้เขาคนละ2ตัว
ปลาให้กินรอแป๊บหนึ่ง
ไอ้ถ้ายายแก่แล้วยายก็ต้องเสียสละ
ยายกินเยอะแล้ว
อืม เอออร่อยส้มตำร้านนี้อร่อยอ่ะ อยู่ตรงไหนของบ้านม่วงเนี่ย ถึงตลาดไหม
เลยโลตัสไปนิดนึง
เราไปทางนู้นป่ะ
อยู่ขวาอยู่ซ้ายมือเลยโลตัสแล้วก็อยู่ซ้ายมือถ้าเราไม่อยากเอารถไปเราจอดรถโลตัสแล้วก็เดินไปนิดเดียวอยู่มุมเลี้ยวรถเข้ามาน่ะ
อืม อร่อยอร่อยอร่อยอ่ะ
แต่ว่าอยู่ซ้ายมือถ้าเราเลี้ยวรถไปฝั่งนู้นน่ะ
โอ้พอกินกับขนมจีนยิ่งอร่อยเลยอ่ะ
เดี๋ยวบอกใครพี่น้อง
โอ้ยพรุ่งนี้ไปซื้อกินมั่งดีกว่าแต่ให้เขาทำให้สุก เขามีใช่ไหมทำแบบสุกอ่ะ
ลวกเอา
อืม
มะละกอก็กรอบกรอบ น้องพลอยกับน้องตองเขาเป็นคนบอกว่าเขาอยากกินตำกุ้งสด เขาบอกว่ายายสมรพาไปกินหน่อยบอกตรงไหน
พี่เสือยังไม่กินข้าวกลางวันเลยนะเนี่ย
ยายก็เลยบอกว่าแล้วยายไม่รู้ร้านเขาบอกว่าเขารู้ร้านเดี๋ยวเขาจะพาไปเองเขาบอกแล้วเขาก็คิดว่าอยู่ไกลตอนแรก
ไอ้ทัพพีตักข้าวหาย
นู่นห่ออยู่ข้างกล่อง ห่ออยู่ในถุงกระดาษนะ
เผ็ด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 
มันก็เป็นอะไรกัน
ไม่ปิดนะ
แสบนั่งลงลูกนั่งลงบางพื้น แสบบ่ เอาคิดว่าพาพี่มุกไปซื้อรถเห็นจอดรถอยู่หน้าร้านมอเตอร์ไซค์ ซื้อหรือยัง ไปจองไว้บ่
พรุ่งนี้ไปเอา
โอ้จองแล้ว
โอ้เผ็ด
เห็นไหมยายเห็นจอดรถอยู่หน้าร้านมอเตอร์ไซค์
เผ็ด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 
มันดัง
ยายว่าพี่มุกมาซื้อรถมอเตอร์ไซค์แน่ๆเลยอ๋อไปจองแล้ว
อืม
ประกันเห็นทุกคนเลย
ทีนี้หิวเหรอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวปลาให้กินเอา
เฮ้ย
ไม่เป็นไรค่ะ
อะไรนั่นนี่
ทีนี้หิว
ปากแปร ปากแปรมานี่ ปากแปร คนกินอยู่ นู่นลูก
มันไม่ทำอะไร
ไม่
ตัวนี้น่ะ
แม่ไม่ได้ทำอะไรหมายถึงว่าคนกินอยู่ให้เขาอยู่ตรงนี้ก่อน แต่เวลาเรากินเราไม่ต้องให้เขากินเรากินเสร็จค่อยให้เขากิน เดี๋ยวเขาจะถือตัวเนาะลูกเนาะ
อุ้ยอร่อยอ่ะส้มตำร้านนี้อร่อยจริงๆ
อย่าเพิ่งเข้าไปเด้อให้เขากินก่อนนะลูกครับ
แซ่บ มันเผ็ดแต่ว่ามันก็แซ่บ
ให้เขากินก่อนนะลูกให้เขากินก่อนกินอันนี้รอก่อนกินก่อนแป๊บหนึ่ง
เผ็ดเนาะ
เราก็สั่งแบบไม่
แป๊บเดียวนะลูกโอเค
นี่ไงแล้วเราก็กินปลามันก็จะไม่เผ็ด นี่เรากินปลากรอบ
อย่าคาบไปอย่างนั้นดิ
ปลากรอบของแม่นกถุงละ100 บาทนะครับ
กินกับส้มตำพอดีเลยโอเค
FC นะฮะ
ปากแปรรู้ภาษาแต่นั่ง
สั่งซื้อมาได้นะฮะ ID Line 0615158545 นะครับทักไลน์มาได้เลยนะฮะ กินกับส้มตำนะยิ่งอร่อย
วันนี้เขาก็กินไอติมไปคนละแท่งน้ำปั่นมะพร้าวปั่นคนละแก้ว
มาลงตัวมาก
น้ำปั่นมา
จะพาไปกินข้าวเขาเลยบอกว่ายายไปนั่งกินที่ร้านไหมดูแล้วก็ไปกินที่บ้านเราดีกว่าซื้อไปกินที่บ้านก็เลยไม่ได้นั่ง ก็เลยซื้อมากินที่บ้าน
มันลงตัวพอดีเป๊ะเลยนะกินปลากรอบ
แซ่บหลายเด้อ
กับส้มตำ
หนูเอาปลากรอบมาใส่ในนี้พลอยหนูจะได้กิน เนี่ย เหมือนกับข้าวตำส้มตำปลากรอบอ่ะเอาใส่ไหม เอาใส่ไหมกินไหม
ไม่
อ๋อไม่มีใครกินก็ไม่ต้องใส่
ตำไทย
เอาข้าวไหมลูกก็
ขอหน่อยสิ
เอาให้เพื่อนด้วย
เย็นๆ น้องไม่ได้
โอ้
อันนี้ใครเป็นคนจ่ายครับส้มตำ
ยายสมร
นายสมรเป็นคนจ่ายเท่าไหร่ทั้งหมด
ร้อยหนึ่ง
100 บาท
115 บาท นี่15 บาท
ขนมจีนอีก15 บาท
115 บาท
ผมไปนอนมา
เสียบอยพาไปเข้ารถตัดเสียบอยจ่ายผู้ใหญ่ใจดีให้น้องตองอยู่แล้วบังเอิญไปเจอเฉยๆเขาจะซื้อมาให้ที่นี่แล้วแต่ที่นี่เขาไปเจอเด็กก็เลยให้เด็กไปเลือกเอง ก็เลยได้สองคนก็เลยได้ส่งไปด้วย ได้เลือกทุกคน
ผมไปนอนมา
อร่อย
ก็เลยได้เลือกทุกคนเลย เด็กโตก็ได้กับเขาด้วยไอติมแท่งหนึ่ง <laughs> เด็กโตก็ได้กินไอติมแท่งหนึ่งด้วย
ผมไม่โตแล้ว
ผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ
ผู้ใหญ่ใจดีเข้าเร็วจังเลยเพื่อนจะไปหัวนาแล้ว
มาลุงวาง
กินอะไร
ส้มตำกุ้งสด ขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ เอาแซ่บๆของพี่เสือหน่อยไปนั่งกินเลย แซ่บๆ
น้องตองทำอะไรอยู่
น้องตองกำลังกินแซ่บค่ะ
น้องตองกิน
หน้าตาน่าแดง
ลุงวางก็มานะคะ
แซ่บ
FC
น้องตองกินแซ่บเหรอ
มาดูลูกสาวกิน
โอ้ย
แซ่บไหมน้องตอง
แซ่บ แซ่บกุ้งสด
แซ่บด้วยเผ็ดด้วย
ตำกุ้งสด
แซ่บจนอะไรนะ
แต่จะร้องไห้
โอ้แซ่บจนร้องไห้
แซ่บจนน้ำตาแตก <laughs>
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะที่รับชมเสือพาไปนะครับ